สมคำล่ำลือครับขุนศอกผีดิบของจริงเดินเซซัดเซซ้ายนะครับคู่ต่อสู้ชกมาแกก็หน้าฟัดหน้าหงายเหมือนกันแต่แกทนได้นะครับเพราะแกคือผีดิบขุนศอกผีดิบครับครับเดินไปสับศอกสับศอกครับก็ครบสามยกนะครับเมืองไทยสามารถเอาชนะคู่ต่อสู้ไปได้ครับสวัสดี เอฟ ซี แฟนมวยนะครับนี่คือคลิปผลมวยศึก ONE Friday Fight นะครับครั้งที่หนึ่งนี่คือคู่ของเมืองไทย พี เค แสนชัยมวยไทยยิมปะทะกับมาฟุตตูบิเยฟนะครับก็ต้องบอกว่าชกเป็น catchweight นะครับหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์ยกแรกนะครับเมืองไทยก็เลือกที่จะเปิดเกมนะครับดูแล้วแกเดินบุกเดินบูอย่างเดียวเลยนะครับแต่ว่าก็ยังดูไม่ได้เปรียบคู่ต่อสู้นะคู่ต่อสู้นี่มาแข็งครับดูเหมือนยังไม่ยุบไม่อะไรนะครับคู่นี้ชกกันมวยไทยสามยกนะครับยกสองมาเมืองไทยก็เดินเหมือนเดิมครับแต่ว่าเพิ่มเติมคือมีลูกเตะนำเข้าไปตูบีเอฟเองก็รอสวนหมัดอยู่ตลอดเวลานะครับก็ยังไม่ได้ดูผลีผลามอะไรโดนทั้งคู่ครับสถานการณ์หมดสองยกเนี่ยผมดูว่าถ้าใครหมดนี่แย่เลยนะครับมวยคู่นี้ยกที่สามขึ้นมานะครับก็ฟัดกันไปฟัดกันมาแต่ตูบีเอฟเหมือนจะยุบนะครับโอ้โหเมืองไทยก็เดินบทขนาดนี้ครับถือว่าโอ้โหสุดยอดจริงๆนะครับไฟนี้แฟนมวยมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับเกี่ยวกับฟอร์มของเมืองไทยก็ถือว่ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งช่องทางครับนี่คือคลิปสรุปผลมวยครับเมืองไทยชนะตูปิเยฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคู่นี้ชกกันไว้เมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับหมดสามยกนี่ถือว่าน่าจะเป็นเอกฉันท์แล้วครับถ้าให้คะแนนเป็นยกเป็นยกไปเมืองไทยจริงๆก็ต้นๆก็จะมีแบบเสียวบ้างนะครับเสียวบ้างกลางยกก็ยังเสียวบ้างแต่ว่าปลายยกเนี่ยแกจะยังมีแรงอยู่นะครับมีลูกเดินไปสับศอกคู่ต่อสู้แล้วก็มีลูกแข้งนี่แหละครับที่ที่ต่างออกไปส่วนตูบิเยฟนะครับ ตูบิเยฟวันนี้มีแค่หมัดอย่างเดียวเลยนะครับมีหมัดอย่างเดียวเลยก็ทำอะไรเมืองไทยก็ไม่ได้นะครับต่อยโดนนะโดนจังๆหลายครั้งเลยแต่ว่าเมืองไทยยังแข็งแรงนะครับยังอยู่ได้นะครับก็มือซ้ายมือขวาเหมือนกันต่อยแบบนี้ก็ได้ใจแฟนมวยนะครับสำหรับเมืองไทยครับก็ต้องดูนะอาวุธต่อๆไปหรือว่าจะเจอใครในเวทพิกัดประมาณนี้นะครับอาจจะต้องพัฒนาฝีมือลูกไหนหรือเปล่าแต่ว่าถ้ากติกามวยไทยผมว่า ก็คือไม่เป็นสองรองใครนะแต่ว่าร่างกายอย่างนี้เดี๋ยวก็ตอนนี้ก็ยังดูแบบยังดูฉุยอยู่นะครับยังกล้ามเนื้อไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับก็เดี๋ยวไปฟิตร่างกายเพิ่มความแข็งแกร่งแข็งแรงก็น่าจะต่อยได้อีกยาวนานเลยนะสำหรับมวยสามยกเมืองไทยนะครับสู้ๆครับเป็นกำลังใจให้นักชกไทยครับและนี่ก็เป็นคลิปสรุปผลมวยเท่านั้นนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์พูดถึงเมืองไทยในไฟนี้ด้วยครับถือว่าเป็นคลิป ขอบคุณแล้วกันครับขอบคุณที่ทำให้แฟนมวยชาวไทยมีความสุขฝากถึงเมืองไทย พี เค แสนชัยมวยไทยยิมนายสุดยอดมากครับ